สวัสดีแฟนๆ 54 นิวัฒน์ทุกท่านพบกับผมอัครเดชเถียนทองนะครับผมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมรถ หายากหรือเปล่าไม่รู้นะฮะกับเจ้า BMW 320d GT นะครับผมเป็นโมเดล F34 นะฮะมาในรหัสรุ่น GT Gran Turismo แน่นอนเป็นรุ่น 5 ประตูที่หลายๆท่านถามถึงนะผมและคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 190 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะฮะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่หลายๆท่านที่เป็นแฟนๆ BMW ถามหาถามถึงและอยากได้ครอบครองนะผมวันนี้มีเข้ามาแล้วนะผมคันนี้เลขไมล์ที่ใช้งานไป 45,000 กิโลนะผมตัวรถเนี่ยเป็นรถปี 2019 นะฮะ BSI ยังมีอยู่นะผม BSI ถ้านับตามปีของเขานะฮะก็จะถึงปี 2024 กันเลยนะผมและเลขไมล์ 45,000 กิโลเลขไมล์ก็ยังไม่เกินนะฮะ BSI ยังมีนะครับผมในส่วนของอุปกรณ์ติดรถคู่มือการใช้มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยสามารถที่จะอ่านศึกษาข้อมูลของตัวรถคันนี้ได้นะฮะกุญแจมีให้ 2 ดอกเป็นแบบ smart key นะผมหรือว่า keyless นั่นเองนะผมมีให้ถึง 2 ดอกเลยนะฮะสภาพคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้มากๆนะผมในส่วนของราคาคันนี้เป็นรุ่น Luxury นะฮะไม่ใช่รุ่นสปอร์ตและ M Sport นะผมเป็นรุ่น Luxury ออกห้างอยู่ที่ 2.8 ล้านกว่าบาทณตอนนี้ 1,849,000 บาทนะครับผมประหยัดไปได้ 1 ล้านบาทเลยนะฮะท่านใดที่อยากได้ 320D GT นะคันนี้ไม่ควรพลาดนะผมเพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมดูความสวยงามตัวรถคันนี้กันได้เลยครับ เรามาดูสภาพโดยรวมภายนอกกันก่อนนะผมแล้วเราจะไล่เรียงออปชั่นไปด้วยนะผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ คันนี้แน่นอนว่าเป็นรหัสโมเดล F34 นะครับผมเป็นปี 2019 มันคือ LCI ของ F30 นั่นแหละแต่ว่าเขาเอามาทำเป็นในตัวถัง 5 ประตูนะครับผมแล้วเอามาตั้งชื่อเป็น Gran Turismo หรือว่าคำย่อคือ GT นั่นเองนะฮะคันนี้เนี่ยจำหน่ายในประเทศไทยนะผมตั้งแต่ปี 2016 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ตอนนี้ปี 2019 ไล่ไปถึงปี 2020 ก็คือ BMW เขาไม่เอามาจำหน่ายแล้วนะฮะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Minor Change ไฟหน้าของเขาที่ได้นะเป็นไฟหน้า LED นะผมเป็น Adaptive LED ไฟหน้าอัจฉริยะนะผมเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ หลบแสงให้อัตโนมัติเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยให้ด้วยนะฮะตรงนี้เป็นไฟหน้าที่ดีมากๆนะผมสว่างไสวส่องได้ไกลมากๆนะครับผมถัดลงมาที่ด้านล่างนะฮะมีไฟตัดหมอกให้นะผมทั้งสองฝั่งนะผมเป็นไฟตัดหมอกนะฮะแล้วก็มี Parking Sensor ที่ด้านหน้านะผมเป็นตัวกะระยะถอยจอดแล้วก็เข้าซองนะผมเวลาเราเข้าซองด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ให้นะผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเพิ่มความปลอดภัยในส่วนของด้านหลังยังมีในส่วนกล้องมองหลังด้วยนะผมคุณผู้หญิงขับได้สบายสบายนะผมตัวรถนี่บอกเลยนะดีมากๆสมรรถนะ ดีอะนะผู้ชายก็ขับดีด้วยนะผมอ่ะในส่วนด้านหน้าการตกแต่งก็จะออกแนวหรูหราหน่อยนะผมตามชื่อรุ่นเขานะฮะ Luxury นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะที่คุณเห็นเป็นร่องเนี่ยไม่ได้ทำออกมาเพื่อให้สวยงามอย่างเดียวนะ เป็นร่องรีดอากาศนะครับผมคือด้านข้างเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยตรงนี้ นะจะเป็นร่องรีดอากาศเวลาเราขับรถนะฮะเวลาเราขับรถเดินหน้าเนี่ยด้านหน้าตรงนี้ก็จะรีดอากาศไปที่ล้อนะฮะไปที่ล้อเพื่อระบายความร้อนให้กับดิสเบรก ดีมากเลยนะการออกแบบของเขานะฮะ performance ของตัวรถเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับผมเขาไม่ได้ออกแบบมาเล่นๆให้สวยงามเฉยๆแต่เพิ่มประสิทธิภาพของตัวรถด้วยนะผมในส่วนของด้านหน้าก็ประมาณนี้นะผมถัดไปดูด้านข้างกันต่อครับ ถัดมาด้านข้างนะครับผมด้านข้างเริ่มจากล้อก่อนเลยนะฮะล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อ multi-spoke นะครับผม multi-spoke ก็คือลายซี่เยอะๆแบบนี้นะผมอาจจะดู หรูหราแต่ไม่สปอร์ตนะผมถ้าจะสปอร์ตต้องเป็นรุ่นสปอร์ตหรือไม่ก็ M Sport ไปเลยอันนั้นจะได้แม็ก5ก้านคู่นะครับผมมันก็จะดูสวยแต่อันนี้แล้วแต่ชอบนะส่วนตัวแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะชอบแบบ multi แบบนี้มันก็ดูเท่ดีนะครับผมขนาด18นิ้วนะผมยางที่สวมใส่เป็นยาง run flat นะยางนิรภัยนะผมเวลาจะเปลี่ยนยางทีก็อาจจะต้องปาดเหงื่อนิดนึงนะฮะเพราะว่า ค่าตัวของตัวยาง run flat ค่อนข้างสูงนะผมและขนาด18นิ้วด้วยนะครับผมอันนี้จะไปเปลี่ยนเป็นยางธรรมดาก็ได้นะผมแต่ว่าคุณต้องพก ชุดปะยางฉุกเฉินไว้ในรถหรือไม่ก็ชุดยางอะไหล่นะครับผมติดรถเอาไว้นะฮะถ้าคุณจะใช้ยางธรรมดาเนาะแต่ถ้า คุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นใช้ยาง run flat ก็ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันเป็นยางนิรภัยเวลาเราเจออะไรตำเนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งต่อไปได้นะผมไปหาร้านปะยางไปหาร้านซ่อมยางต่างๆได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องบอกนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยซื้อรถไปแล้วไปเปลี่ยนเป็นยางธรรมดาแล้วก็ไปโดนอะไรตำแล้วก็มาโทรกลับมาว่าทำไมยางมันไม่สามารถที่จะวิ่งต่อได้ไหนบอกยาง run flat อันนี้ก็ต้องอธิบายให้ฟังกันนะครับผมในส่วนของด้านข้างนี่อย่างที่บอกเมื่อตอนด้านหน้าแล้วผมมันจะมีร่องตรงซุ้มล้อนะฮะไอ้ร่องรีดอากาศเนี่ยมาด้านข้างนะผมเพื่อในระบายความร้อนให้กับดิสเบรกนะครับผมการออกแบบของเขาเนี่ยก็คือเพิ่ม ประสิทธิภาพของตัวรถให้มัน ใกล้เคียงกับรถ High Performance นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะฮะแล้วก็แก้มด้านข้างก็จะมีการตกแต่ง สีเทาแบบนี้แปะเอาไว้นะผมเพิ่มให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นเส้นสายของเขาก็จะดูแบบโฉบเฉี่ยวหน่อยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะที่คุณเห็นเนี่ยคือถ้าเป็นแฟนๆ BM เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่า BM เขาออกแบบอะให้มันดูโฉบเฉี่ยวให้มันดูแมนๆหน่อยนะผมเนี่ยก็ดูสวยดีนะฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED พับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามือจับประตูนะครับเป็นสีเดียวตัวรถมีระบบ keyless นะครับผมล็อกรถเอานิ้วแตะแบบนี้แต่ว่ากุญแจต้องพกติดตัวไว้นะเอานิ้วแตะก็ล็อกรถเวลาจะเปิดเอามือสวมนะก็จะสามารถเปิดได้นะครับผมก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะฮะด้านบนมีเสาอากาศทรง shark fin นะฮะเป็นเสาอากาศครีบฉลามนะการดีไซน์หลังคาก็จะเป็นแบบ slope ลงนะฮะเพราะว่าเป็นรถ5ประตูเนาะ GT นี่ก็เป็น5ประตูนะผมการดีไซน์ก็จะ slope ลงแบบนี้เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันเปิดทั้งกระจกเลยนะผมเดี๋ยวเราตามไปดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายนะผมอย่างที่บอกไปหลังคามันออกแนว slope ลงด้านท้ายเพราะว่าเวลาเราเปิดฝาท้ายเนี่ย มันจะเปิดทั้งกระจกแบบนี้เห็นไหมกระจกมันจะลอยขึ้นเลยนะผม ก็คือเป็นการเปิดประตูของเขานะผมดีไซน์ก็เลยต้อง slope ลงนะผมและฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่น M Sport ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่น Sport นะฮะคือจริงๆแล้วในรุ่น Luxury กับรุ่น Sport เนี่ยราคาออกห้างเท่ากันนะผมมันจะแพงที่สุดก็คือรุ่น M Sport นะผมแต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่นนั้นนะฮะถ้าคุณไม่ต้องการตกแต่งแบบสปอร์ตแบบนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายกับการใช้งานนะครับผมแบบนี้ไงเท่นะเท่มากๆนะผมแล้วก็สิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นที่เป็น4ประตูนั่นก็คือด้านท้ายเนี่ยที่คุณเห็นน่ะจะล้นๆแบบนี้นะผมคุณอาจจะคิดว่าต้องไปติดสปอยเลอร์ต้องเอาไปแต่งให้มันดูสวยจริงๆแล้วคุณไม่ต้องไปติดสปอยเลอร์นะครับผมไม่ต้องไปแต่งด้วย แบบนี้ก็สวยแล้วแต่ว่าสปอยเลอร์ของเขาเนี่ย จะซ่อนอยู่ตรงนี้ เวลาคุณขับขี่ด้วยความเร็วประมาณ 80-100 สปอยเลอร์จะยกตัวขึ้นมานะครับผมจะยกตัวขึ้นมาเพื่อเป็นตัวจัดสรรอากาศด้านท้ายนะครับผมเป็นแบบ5ประตูแน่นอนท้ายมันตัดอากาศมันก็จะมาตีวนอยู่ด้านท้ายเนี่ยทำให้สมรรถนะของรถมัน drop นะครับผมเขาก็เลยต้องมีสปอยเลอร์ไฟฟ้าติดตั้งมาให้นะเพื่อเป็นการจัดสรรอากาศด้านท้ายนั่นเองนะผมเวลาเราวิ่งนะลมมันก็จะเสยขึ้นไปด้านบนนะครับผมมันจะไม่ได้มากวนกันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะผมตรงนี้ก็เป็นการออกแบบที่ทางค่าย BMW เขาออกแบบมานะครับผมนี่สปอยเลอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผมนะมีกล้องมองหลังให้1ตัวเพิ่มความปลอดภัยเวลาถอยจอดมี parking sensor ให้นะเป็นเสียงแจ้งเตือนเวลาจะเจอวัตถุที่อยู่ด้านท้ายรถปลายท่อคู่แบบสแตนเลสนะฮะแต่อยู่ฝั่งเดียวกันนะไม่ได้แยกซ้ายขวานะผมนี่ปลายท่อคู่สแตนเลสอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าอย่างที่บอกไปนะครับผมนะภายนอกก็ประมาณนี้สีสันโดยรอบเนี่ยมีเก็บงานอยู่แล้วนะผมมีริ้วรอยบ้างบางๆนะครับผมบางๆไม่ได้เยอะนะฮะสีสันเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะผมเดี๋ยวทางให้สินวัฒน์เราจัดการให้นะครับผมส่วนต่อไปเรามาดูภายในนะในส่วนของเบาะในส่วนของออปชันในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะผมตามไปเลยครับ เรามาดูภายในนะครับผมนี่ภายในสภาพ สวยนะฮะตัวเบาะคนขับนะผมที่เราได้นั่งใช้งานทุกวันเนี่ย สภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ยไม่มีแตกลายงานะผมอาจจะมีรอยยับบ้างบางๆนะฮะบางๆนะผมแต่สวยนะฮะโดยรวมสวยมากเป็นเบาะสีจะเรียกว่าน้ำตาลกาแฟก็ได้นะเรียกน้ำตาลกาแฟในกาแฟอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยสภาพเบาะสวยมากนะผมเพราะว่ามันเป็นรุ่น luxury ไงการตกแต่งก็จะดูแบบ luxury หน่อยนะครับผมถ้าต้องการสปอร์ตภายในแดงตัดดำก็ต้องไปเล่นรุ่นสปอร์ตหรือไม่ก็ M Sport นะผมแต่ในรุ่นนี้เป็นรุ่น luxury อย่างที่บอกนะฮะเน้นความหรูหราเน้นความสบายเน้นความสว่างเน้นแบบ ไม่อึมครึมในห้องโดยสารนะเนี่ยมันก็จะเป็นสีประมาณนี้นะผมโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับผมถือว่าสวยเลยนะฮะเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางปรับระนาบลาดเอียงได้นะผมปรับสูงต่ำได้ปรับพนักพิงเดินหน้าถอยหลังได้มี memory จดจำให้2ตำแหน่งนะครับผมมี memory จดจำให้2ตำแหน่งนะทั้งผู้ขับและผู้นั่งโดยสารนะครับผมก็ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีมากๆเนี่ยปรับไฟฟ้าแต่พวงมาลัย พวงมาลัยปรับมือนะครับผมไม่มีปรับไฟฟ้านะสำหรับรุ่น 320D GT นะครับผมเป็นแบบปรับมือนะครับผมถ้าเป็นเบนซ์เนี่ยมันจะได้ไฟฟ้านะในรุ่น C Class อะไรพวกนี้แต่ถ้าใน BMW ไม่ค่อยได้นะครับผมเป็นพวงมาลัยปรับ4ทิศทางเนาะประมาณนี้นะฮะในส่วนของวัสดุการตกแต่งก็เป็น soft touch บุนุ่มหมดนะฮะ ความปกติของ BM อยู่แล้วนะคอนโซลบุนุ่มมาแผงประตูบุนุ่มมานะผมแล้วก็ตรงส่วนของแผงประตูเนี่ยการตกแต่งตรงมือจับตรงนี้ จะเป็นลายไม้นะครับผม เนี่ยตรงนี้เป็นลายไม้นะครับผมและด้านในเนี่ยหลายๆท่านเจอปัญหามันเหนียวนะไอ้ตรงมือจับด้านในตรงนี้มันเหนียวคันนี้ไม่เป็นนะฮะคันนี้ยังไม่เป็นนะครับผมเนี่ยแต่อนาคตไม่แน่นะอนาคตไม่แน่วิธีการดูแลรักษานะครับผมคือ พยายามนะเพราะว่ามันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วอย่าจอดรถตากแดดนะฮะอย่าจอดรถตากแดดคือถ้าเราจอดรถตากแดดเนี่ยแสงแดดมันเข้ามาทำให้ไอ้ยางตัวเนี้ยมันโดนความร้อนแล้วมันขยายตัวพอมันขยายตัวแล้วมันก็จะมีอาการเหนียวพอเรามือไปจับปุ๊บมันก็จะย่นมันจะยุ่ยนะฮะเนี่ยเนาะ พยายามอย่าจอดตากแดดนะผมคือยางของ BMW เนี่ยต้องอธิบายก่อนนะเขาออกแบบมาเพื่อที่ว่าเป็นเมืองหนาวแต่พอมาอยู่ในประเทศไทยเนาะเนี่ยตรงนี้จะเสื่อมสภาพไวนะครับผมตรงมือจับตรงนี้แต่คันนี้ไม่เป็นนะคันนี้ยังไม่เป็นนะครับผมแล้วก็วัสดุต่างๆให้มาค่อนข้างดีเลยนะเป็นบุนุ่มหมดเลยนะผมการตกแต่งก็ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะฮะอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปนั่งบนเบาะแล้วดูออปชันทีละส่วนนะครับผม ถัดมาที่ออปชันด้านหน้านะผมตรงแผงคอนโซลตรงนี้นะผมโอ้โหปุ่มเยอะมากเลยนะอย่างกับขับยานอวกาศเลยนะผม เรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะผมเพราะมันเป็นจุดขายของเขานะผมตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอขนาดยาวนะผมก็จำไม่ได้หรอกมันขนาดเท่าไหร่นะจะประมาณ10 นิ้วนะ จะประมาณนั้นแหละนะผมวัดแนวทะแยงเนาะก็จะมีระบบต่างๆนะผมเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะฮะ BMW Connected Drive นะผมมีระบบนำทาง Navigation นะผมมี Media Radio นะฮะเนี่ยเชื่อมต่อได้หลากหลายเลยแล้วก็สามารถที่จะมาดูค่านะครับผมมาดูค่าของตัวรถได้นะผมเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเราสามารถที่จะดูได้ว่าตอนนี้รถมีปัญหาติดข้อความติดโค้ดอะไรหรือเปล่าก็สามารถที่จะตรวจสอบได้จากระบบตรงนี้เลยนะผมเขาเรียกว่าระบบ iDrive นะฮะดีมากๆนะฮะดีมากๆคุณต้องมาลองเล่นดูนะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะมีเมนูแยกย่อยเยอะนะผมก็สามารถที่จะควบคุมผ่าน controller ที่อยู่ตรงนี้ได้นะผมข้างๆเกียร์ตรงนี้นะก็จะเป็นปุ่ม controller เอาไว้ควบคุมตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับเครื่องเล่นนะฮะหลายๆท่านก็เล่นกันอยู่แล้วนะผมไอคอนไออะไรนะ iDrive ระบบ iDrive นะผมถัดลงมานะครับก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะฮะเป็นแบบ Dual Zone นะครับผมปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาเป็นระบบอัตโนมัติแสดงผลเป็นดิจิตอลแบบนี้นะฮะมีที่วางแก้วน้ำมีปลั๊ก outlet นะครับผมถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นคันเกียร์นะครับผม เป็นเกียร์ 8 speed นะฮะนี่นะ Steptronic 8 speed เป็นเกียร์ไฟฟ้านะผมที่คุณเห็นเนี่ยเหมือนซีรีส์5เหมือนรุ่นใหม่ๆของ BMW เขานะผมเนี่ยก็ดูเท่ดีมี sport mode มี manual mode ให้ใช้นะผม shift เกียร์ change เกียร์ได้จากคันเกียร์นะเพราะว่าที่พวงมาลัยไม่มี paddle shift นะผมต้องไปเล่นรุ่น M Sport ถึงจะมี paddle shift นะครับผมไอ้รุ่นนี้ยังไม่มีนะก็ต้องมา change เกียร์กันที่หัวเกียร์ตรงนี้นะครับมีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะฮะนี่คุณสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะมี Eco Pro นะผมอันนี้คือเน้นประหยัดน้ำมันเลยนะเน้นประหยัดเลยนะผมถัดขึ้นมาก็จะเป็น Comfort นะฮะก็จะเป็นการปรับ balance ระหว่างเครื่องยนต์ช่วงล่างพวงมาลัยพวกนี้นะผมทำให้มันสมดุลที่สุดนะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ Sport Mode นะผมSport Mode นี้ก็เน้นประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ของตัวรถไปเลยนะผมแต่ว่าก็แลกมากับการกินน้ำมันนั่นเองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะก็มีให้เลือกนะผมนี่ปุ่มปรับโหมดการขับขี่เนาะมีระบบการลื่นไถลนะฮะควบคุมการทรงตัวปิดได้ parking sensor ปิดได้นะผมปุ่มก็อยู่ตรงนี้ นะ ที่พักแขน ตรงนี้ด้านในก็จะมีปลั๊ก USB ให้1ตำแหน่งนะผมเอาไว้เสียบชาร์จแบตนะฮะแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ในนี้จะได้ปลอดภัยเนาะและสิ่งที่ผมลืมบอกไปคือแผงประตูนะผมตรงประตูคนขับเนี่ย จากปุ่มที่มันเคยเป็นอะไรนะที่มันจะมีแบบปกติอยู่แล้วอ่ะจากปุ่มที่มันมีปกติอยู่แล้วอย่างเช่นกระจกไฟฟ้า4บานนะครับ central lock นะฮะปรับกระจกมองข้างมันจะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาก็คือ ปรับสปอยเลอร์ด้านหลังคุณสามารถที่จะมาปรับสปอยเลอร์ด้านหลังได้จากแผงประตูฝั่งคนขับนะผมคือปรับยกสปอยเลอร์ขึ้นเอาสปอยเลอร์ลงนะฮะอย่างที่บอกไปนะผมปุ่มจะอยู่ทางด้านขวาของคนขับนะผมอยู่ตรงนี้นะก็เอาไว้ให้คนขับเขาใช้งานนะครับผมว่าเวลาขับขี่เนาะถัดมาที่หน้าปัดเรือนไมล์นะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบเข็มอนาล็อกนะฮะแบบนี้เลยนะผมก็ยังดูโบราณโบราณหน่อยด้านล่างก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแสดงข้อมูลการขับขี่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับ การใช้งานนะฮะระดับการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับผมเป็นหน้าจอ MID เนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะผมด้านซ้ายเป็นระบบล็อกความเร็วนะฮะ cruise control ด้านขวาเป็นควบคุมเครื่องเล่นนะผมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะครับอยู่ทางด้านขวาเนาะก้านปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมตรงนี้นะการใช้งานก็ง่ายๆนะผมเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วนะผมว่าสัญลักษณ์อะไรต่างๆก็ยังคมชัดอยู่ยังไม่ได้เลือนหายไปไหนนะครับผมนี่คือสภาพโดยรวมของด้านหน้านะผมสวยนะค่อนข้างสวยเลยนะผมการตกแต่งก็จะเป็นลายไม้เดินขอบด้วยสีเงินแบบนี้เนาะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปนั่งด้านท้ายให้ดูนะผมว่า พื้นที่ศีรษะมีหรือเปล่าเพราะว่าหลังคามัน slope ลงเหลือเกินนะครับผมตามเลยครับ เราก็มาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะผมที่เราบอกภายนอกว่าหลังคาเนี่ยมัน slope ลงด้านหลังเยอะใช่ไหมมันอาจจะทำให้พื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายมันเหลือน้อยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ คือ BMW ที่เป็นโมเดล F34 เนี่ยหรือว่ารุ่นรหัส GT ของเขาเนี่ยตัวถังเนี่ยมันจะใหญ่กว่า F30 นะทำให้พื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังเนี่ยมีเหลือเยอะมากนะครับผมอันนี้คือพื้นที่การนั่งที่มันเหลือนะฮะเห็นป่ะพื้นที่ขาแบบโอ้โหเหลือเฟือเลยทั้งที่ตัวเบาะที่ผมนั่งเมื่อกี้เนี่ยผมเลื่อนถอยหลังมาเยอะนะไม่ใช่แบบว่าอันนี้คือไม่ได้เมคขึ้นมาว่าเอ้ยมันเหลือเยอะโดยที่ว่าดันเบาะไปด้านหน้าไม่ใช่นะผมคือผมนั่งเมื่อกี้ที่เรานั่งถ่ายให้ดูด้านหน้าเนี่ยผมเลื่อนถอยหลังมาในตำแหน่งที่ผมนั่งถนัดที่สุดแล้วแล้วตัวผมสูง185ก็คิดดูแล้วกันมันถอยหลังมาเยอะขนาดไหนแต่พอเรามานั่งด้านท้าย พื้นที่ขาคุณเห็นไหมเหลือเป็นคืบเหลือเป็นคืบเลยนะผมและ หลังคาก็มีพื้นที่ศีรษะเหลือ ดีมากๆเลยการออกแบบนี่คือแบบดีอ่ะเพราะว่าที่มันศีรษะเหลือเพราะว่าเบาะที่เรานั่งเนี่ยลองนั่งเนี่ยเขาทำองศามาให้มันลาดเอียงไปด้านท้ายเวลาเรานั่งเราก็จะเหมือนทิ้งตัวไปด้านหลังใช่ไหม มันก็ทำให้พื้นที่ศีรษะเรามีนะฮะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยที่เราทิ้งตัวไปด้านหลังเราไม่ได้ทิ้งตัวจนแบบนั่งแล้วมันไม่สบายตัวนะ นั่งแล้วสบายตัวมากๆนะครับผมการออกแบบคือดีเลยแล้วก็มีที่พักแขนนี่ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำมีที่วางแก้วน้ำให้2ตำแหน่งนะผมตัวตรงนี้เนี่ยตรงพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเปิดออกมาแบบนี้วางขวดน้ำวางแก้วน้ำวางได้และยังมี ในส่วนของการเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์สายชาร์จหรือว่า สมุดโน้ตปากกาอะไรพวกนี้สามารถใส่ได้มีช่องใส่ของให้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้งัดดีๆนะฮะงัดดีๆเพราะว่าเขี้ยวล็อกตรงนี้มันค่อนข้างบอบบางนะผมงัดดีๆอย่างงัดแรงนะครับผมค่อยๆงัดกันนะประมาณนี้มีช่องแอร์ด้านท้ายให้นะผมปรับปิดพัดลมได้นะถ้าไม่ต้องการใช้นะไอ้พัดลมตรงนี้นะเป็นแอร์เอาไว้เป่าให้ระบายอากาศด้านท้ายให้มันเร็วขึ้นเย็นขึ้นนะครับผมมีช่อง outlet ให้1ช่องนะฮะแล้วก็มีตาข่ายไว้ใส่ของใส่เอกสารนะครับผมประมาณนี้พื้นที่เหลือเยอะ เหลือเยอะมากแล้วก็นั่งสบายด้วยไม่เมื่อยนะฮะประมาณนี้นะสำหรับพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะผมท่านใดที่จะซื้อรถคันนี้ไปนั่ง2คน3คนหรือว่า4คนเต็มที่ก็5คนก็นั่งได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าคนที่5เนี่ยต้องนั่งแหกขาหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ย มันมีพื้นที่ต่างระดับค่อนข้างสูงนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยเขาทำมาสูงมากๆนะผมเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังเนาะมันจะมีเพลาขับอยู่นะครับผมเนี่ยมันก็เลยจะสูงแบบนี้นะฮะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยออปชั่นก็ดีด้วยอุปกรณ์ต่างๆก็มาตรฐานยุโรปอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับผม เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมนี่เครื่องยนต์เปิดขึ้นมาก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ขนาด 2.0 ลิตรดีเซล Twin PowerTurbo นะครับผมแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 190 แรงม้าในส่วนของแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะผมมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์ Steptronic 8 speed นะฮะพละกำลังเหลือเฟืออยู่แล้วนะผมเครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยนะหายห่วงดูแลง่ายแล้วโคตรทนทานด้วยนะผมใช้มาหลายรุ่นแล้วนะฮะใช้มาในรุ่น BMW 520 นะฮะในรุ่น 320D นะครับผมF30 นะฮะก็ใช้นะครับผมเครื่องยนต์ทนทานดูแลง่ายด้วยนะผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยถ้าใช้โหมด Comfort ใช้โหมด Comfort นะต้องบอกก่อนใช้โหมด Comfort จะอยู่ที่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณใช้โหมด Eco Pro นะฮะทะลุ 20 นะทะลุ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยอันนี้แล้วแต่เท้าบุคคลแล้วแต่สภาพแล้วก็การจราจรณตอนที่ใช้งานด้วยนะครับผมแต่ว่าเขาเคลมเอาไว้ประมาณนั้นนะผมก็บอกเป็นข้อมูลเนาะนะถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะครับโครงสร้างคันนี้เนี่ยสภาพสวยเดิม นะอย่างที่บอกไปนะผมคันนี้เนี่ย สีเดิมนะฮะไม่รู้บอกตอนไหนนะผมแต่ก็บอกไปแล้วสีเดิมนะฮะไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีการทำสีอะไรทั้งนั้นนะครับผมคันนี้สภาพดีมากๆนะฮะเดี๋ยวทาง54เราต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของริ้วรอยด้านนอกเนาะมันก็มีนะครับผมตามการใช้งานของตัวรถนะแต่ว่าโครงสร้างเนี่ย โครงสร้างนะครับสภาพเดิมสวยฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะผมเลขตัวถังเห็นชัดไม่มีการกระแทกด้านข้างนะผมโครงสร้างด้านในเดิมๆสวยๆนะผมห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันหยดย้อยนะฮะสภาพดีนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนี่มันก็จะดึงยากนิดนึงเพราะว่ากระจกมันเป็นแบบลอยแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่มีโครงกระจก นะปกติแล้วรถมันจะมีโครงกระจกแต่ว่ารุ่นนี้ออกสปอร์ตมันจะเลยไม่มีนะครับผมเวลาเราจะดูนะฮะเวลาเราจะดูเราต้องดึงดีๆนะผมเนี่ยยางกันเสียงตรงนี้นะฮะคุณเห็นไหมยางกันเสียงมันจะเป็นเขี้ยวล็อกด้านในนะผมเวลาดึงก็ดึงดีๆนะฮะเนี่ยดึงลงมาตรงๆแบบนี้ เปิดขึ้นมาคุณก็จะเจอกับโครงสร้างของเขา นะฮะรอยอาร์คไฟฟ้ารอยแผ่นเหล็กนี่อยากให้ดูด้านข้างมากๆเลยนะ BM เนี่ยต้องดูด้านข้างนะคุณจะเห็นว่าเห็นปะ สองแผ่นทับกันเนี่ยชัดเจนชัดเป๊ะเลยเห็นปะ เนี่ยไม่มีอ้าออกไม่มีเบี้ยวนะครับผมสวย นะอันนี้คือสภาพเดิมๆนะสภาพเดิมๆแล้วก็ด้านในตรงนี้นะที่คุณมองเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นแอร์แบ็กนะมันจะมีแอร์แบ็กถุงแอร์แบ็กอยู่ตรงด้านในตรงนี้ถ้าคุณมองเข้าไปดีๆนะจะเจอนะผมไม่มีระเบิดนะคันนี้ไม่เคยชนหนักนะผมไม่เคยชนหนักเนาะแล้วก็ตรงเสาด้านหน้าก็เหมือนกันนะฮะถ้าคุณมองลอดเข้าไปในช่องนี้คุณจะเห็นถุงแอร์แบ็กนะผมเนี่ยแอร์แบ็กจะอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ นะครับก็คือไม่เคยมีการชนกระแทกจนแอร์แบ็กแตกนั่นเองนะฮะถ้ามองเข้าไปแล้วแอร์แบ็กดูไม่เรียบร้อยดูไม่เป็นก้อนดูมันเหมือนเอายัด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 เข้าไปอันนั้นคือมันน่าจะเคยระเบิดมาก่อนนะครับผมแต่คันนี้สภาพสวยไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยชนหนักนะครับเรามาดูประตูบานท้ายกันต่อนะครับผมบานท้ายก็ดึงเหมือนกัน นะดึงเหมือนกันดึงตรงๆลงมานี่ คุณก็จะเห็นโครงสร้างนะผมแผ่นเหล็กเห็นไหมมัน พับกันแบบนี้เลยเห็นไหมมันพับสวยอันนี้เขาเรียกว่าพับสวย นะฮะ สภาพเดิมนะ confirm เลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะถ้าหา BMW 320d GT นะครับผม คันนี้เนี่ยน่าสนใจนะฮะน่าสนใจมากๆอ่ะทีนี้เรามาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนาะก็เปิดแบบ soft ๆแบบนี้นะฮะดูหรูหราพรีเมียมอ่ะด้านท้ายพื้นที่การวางของกันก่อน ในส่วนของพื้นที่การวางของเนี่ย มันกว้าง นะมันจะกว้างกว่าตัวที่เป็น4ประตูด้วยซ้ำนะผมเพราะว่าอะไรถ้าสมมุติว่าคุณวางของที่ขนาดมันใหญ่กว่าช่องวางของตรงนี้คุณสามารถที่จะพับเบาะได้ แบบนี้เห็นไหมแล้วก็ไม่ต้องเอื้อม คุณไม่ต้องเอื้อมไปพับเบาะนะจะมีสลักให้อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยตรงนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้นะจะมี2ฝั่งเนาะก็แค่ดึงแบบนี้ เบาะก็จะพับลงไปแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะวางของที่มีลักษณะยาวๆได้หรือว่าใหญ่ๆได้ถ้ามันมีใหญ่นะผมสมมุติ ว่า ของคุณมันใหญ่คุณถอดไอ้ใบนี้ออกเนี่ยไอ้ตัวบังสัมภาระตรงนี้ดึงออกเห็นป่ะพื้นที่การวางของคุณจะเยอะมากๆมันยืดหยุ่นในการใช้งานนะฮะถ้าคุณไปเล่นรุ่นซีดานนะสมมุตินะคุณไปซื้อ 320D ที่เป็นรุ่นโมเดล F30 พื้นที่การวางของมันก็จะมีแค่ตัวฝาท้ายนะผมแล้วก็จะเป็นพนักพิงและมันก็จะไม่สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่แบบนี้ได้มันไม่ค่อยยืดหยุ่นนะฮะแต่ว่า รุ่น GT เนี่ย ใช้งานทั่วไปก็ตอบโจทย์จะขนของใหญ่ๆก็ขนได้ถ้าคุณไปซื้อตู้ e เกียร์นะขนได้ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อไม่ต้องไปซื้อรถกระบะไม่ต้องเอารถกระบะไปขับคันนี้ไปคันเดียวขนได้เลยนะฮะสบายมากๆแล้วก็มีที่บังสัมภาระให้แบบโอ้โหโคตรหนาเลยนะหนามากๆแล้วผมเวลาเราจะวางเก็บเนี่ยเราก็จะดูต้องดูร่องมันนะมันจะมีร่องนะครับผมก็ วางเก็บสไลด์มันเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็กดมันลงแค่นี้เองนะเห็นไหมใช้งานง่ายนะผมและในส่วนของโครงสร้างนะครับผมด้านล่างนี่ดูด้านล่างเลยเปิดขึ้นมา แม่งมีโช้คผ่อนแรงให้ด้วย เห็นไหมมีโช้คผ่อนแรงให้เวลาคุณจะวางของด้านล่างไงคุณไม่ต้องมายกมือนึงอีกมือนึงหยิบของเฮ้ยลำบากไปติดโช้คให้เลยนะฮะคุณก็ยก2มือได้แล้วเอาวางของเข้าไปนะผมแล้วก็ทำเป็นช่องแบบนี้นะฮะจัดสรรปันส่วนโอ้โหดีมากๆนะครับผมในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเวลาเราจะดูด้านท้ายเราต้องรื้อ เนี่ยต้องรื้อไอ้พรมตรงนี้ออกเนี่ยเอาหัวหมุดมันออกเนาะเนี่ยหัวหมุดก็ถอดออกมาแล้วแหละ นะฮะก็คือต้องดูนะฮะต้องถอดออกมาเพื่อจะดูโครงสร้างว่ามีชนหรือเปล่านะผมมันจะเสียเวลานิดนึงนะแต่ว่าคันนี้ผมดูให้แล้วสวยนะครับคันนี้สวยเลยนะประมาณนี้เวลาจะเก็บนะไอเนี่ยมันจะมีโช้คใช่ไหมกดมันต้องออกแรงนิดนึงนะกดมันลงไปนะครับผมมันก็จะเก็บแบบนี้หรือว่าจะไปหาอุปกรณ์เสริม ติดตั้งตะข่าย นี่นะมันจะมีรางสไลด์ด้วยเห็นไหม โอ้อุปกรณ์เยอะจังเลยนะครับนี่นะ คุณเห็นไหมมันจะมีไอตัวสไลด์เนี่ยรางสไลด์ด้านข้าง ไปซื้อตะข่ายมาเอาไว้คุมของก็ได้กันของมันไหล นะมันเป็นแบบอ c เซสซอรี่เสริมอะคุณต้องไปหาซื้อเอาเองนะมันไม่มีแถมมาให้นะผมเนี่ยตรงเนี้ยมันเลื่อนได้เห็นปะมันเลื่อนได้เนี่ยเป็นเขี้ยวล็อกแบบเนี้ยเฮ้ยดีนะดีมากๆของเล่นเยอะจริงๆเลยนะผมสำหรับรถยนต์คันนี้ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมดูรอบคันไปแล้วดูภายในไปแล้วสภาพบอกเลยนะว่าสวยมากๆน่าใช้มากๆนะผมคันนี้เนี่ยถึงจะไม่ใช่รุ่นท็อปนะถึงการตกแต่งจะออกในแนวแบบ ดูมีอายุหน่อยแต่บอกเลยนะสมรรถนะดีมากๆขับสนุกมากๆนะผมวัยรุ่นนะฮะหรือว่าวัยคึกคะนองนะผมที่อยากจะได้ รถที่มันperformance ดีๆนะผมคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะผมและตอนนี้เนี่ยทาง BMW Thailand เนี่ยเขาไม่ได้นำรุ่น 5 ประตูมาจำหน่ายแล้วก็ถือว่าคันนี้เนี่ย Limited Edition เลยนะเป็นรุ่นที่หาเริ่มยากแล้วนะครับผมท่านใดที่ใฝ่ฝันอยากจะได้ 320d GT คันนี้ น่าสนใจมากๆสำหรับท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะผมสามารถโทรสอบถามได้ที่ 0901011019 หรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาลองนั่งมาลองสัมผัสดูที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์ได้ทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆที่รับชมรับฟังมานะผมและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com